ขุยสัตว์ขาเดียว ตะขาบสัตว์ร้อยขาและงูซึ่งไม่มีขา สัตว์สามตัวนี้กำลังคุยกัน ขุยสัตว์ขาเดียวพูดกับตะขาบว่าข้าเดินด้วยขาเดียวแสนจะสะดวกสบาย แต่ขาเจ้าช่างมากมาย เดินเยอะๆคงจะเมื่อยขาน่าดู ตะขาบตอบไปว่าข้าก็เดินไปตามที่ธรรมชาติจัดสรรให้มา ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนใจตรงไหนเลย ว่าแล้วตะขาบก็หันไปมองงูที่ไม่มีขา แล้วจึงพูดขึ้นบ้างว่า เออข้าเนี่ยมีขาตั้งเยอะแยะ เดินเหินก็สะดวกดี แต่ข้าก็ยังเดินเร็วสู้เจ้าไม่ได้ นั้นเป็นเพราะอะไรหรอ งูตอบว่าข้าก็แค่เคลื่อนไหวไปตามเจตนารมณ์ของธรรมชาติ และสรีระร่างกายของข้า แม้ข้าจะไม่มีขา แต่ข้าก็รู้สึกมีความสุขดีนะ นิทานเรื่องนี้กำลังจะบอกอะไรเรา ไม่ว่าเราจะมีรูปลักษณ์ยังไง เราจะเป็นตัวของตัวเองเป็นในแบบของเรา ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องไปมองใคร มองที่ใจเราเองและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด